วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าที่ร้อยตรีไพเจน มากสุวรรณ รองอธิบดีฝ่ายบริหาร เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการขุดลอกคูคลอง โครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบหก ผู้อำนวยการส่วนแผนงาน ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรม ผู้อำนวยการโครงการชลประทานสงขลา เกษตรกรผู้ใช้น้ำ ทหารบกจากกองพลพัฒนาที่ สี่ ค่ายรัตนพล ทหารอากาศจากกองบิน ห้าสิบหก เจ้าหน้าที่จากโครงการชลประทานสงขลา และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานชลประทานที่ สิบหก จำนวน สองร้อยแปดสิบ คน เข้าร่วมกิจกรรมขุดลอกคูคลองในครั้งนี้ ณ คลองส่งน้ำ สอง อาร์ อาร์ เอ็ม ซี อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา
โอเคพร้อมนะคะ
ไป
ภาพรวมของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นยังไงคะ
ครับกิจกรรมวันนี้นะครับกรมชลประทานได้จัดขึ้นมา เพื่อฉลองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครองทรงครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปีนะครับซึ่งกิจกรรมวันนี้เป็นเป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบหก โครงการที่กรมชลประทานได้จัดให้มีขึ้นนะครับ ที่จังหวัดสงขลาก็เลือกเอาโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลาซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริจำนวนมากกว่า สองพัน โครงการที่พระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำโครงการอ่างเก็บน้ำคลองหลาก็ได้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับและก็เสร็จ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อ่างเก็บน้ำคลองหลาได้เก็บน้ำได้ ยี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร และก็สามารถที่จะส่งน้ำให้กับพื้นที่ชลประทานในในเขตสี่ตำบลของอำเภอคลองหอยโข่งนี้ได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไร่ครับ
การขุดลอกครั้งครั้ง นี้ค่ะมันจะสร้างประโยชน์ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ยังไง
เนื่องจากโครงการคลองหอยโข่งนะครับซึ่งเรามีระบบส่งน้ำคลองน้ำทั้งหมดสิบสองสายเนี่ยก่อสร้างมาตั้งตั้ง ยี่สิบกว่าปีแล้วก็มีคลองตื้นเขินบ้างนะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสสำคัญที่กลุ่มผู้ใช้น้ำและก็ประชาชนในพื้นที่นะครับได้ร่วมกันขุดลอกเพื่อให้คูคลองนี้ได้ สะอาดนะครับสามารถที่จะส่งน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
นอกเหนือจากการขุดลอกคูคลองที่นี่ค่ะเราจะมีการขยายผลไปในพื้นที่อื่นๆอีกไหมคะ
ก็การขุดลอกคูคลองโดยปกติแล้วเราก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วทุกปีนะครับแต่ปีนี้เราเน้นพิเศษโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งวันนี้เราดำเนินการพร้อมกันเจ็ดสิบหกโครงการทั่วประเทศครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะช่วงนี้ภาคใต้กำลังเข้าสู่หน้าฝนแล้วในส่วนของชลประทานเองค่ะตอนนี้เราได้มีการเตรียมมาตรการในการรับมือช่วงหน้าฝนยังไงบ้างคะ
ในช่วงหน้าฝนในพื้นที่ภาคใต้จริงๆแล้วมันต้องประมาณเดือนตุลาคมนะครับตรงนี้ในส่วนของกรมชลประทานเองเราก็ติดตามการคาดหมายอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับส่วนอ่างเก็บน้ำต่างๆคลองระบายน้ำต่างๆเราก็เตรียมความพร้อมเรื่องอาคารระบายน้ำเพื่อที่จะพร้อมที่จะรับสถานการณ์นะครับ
โอเคค่ะ